ผีขมรนที่เกาะกูดสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาถ่ายทอดเรื่องผีขมรนที่เกาะกูดเรื่องมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่งเมื่อบรรดาสจวดและแอร์รุ่นเดียวกับผมนักรวมพลพักที่มีเวลาว่างตรงกันประมาณสิบคนจัดทริปไปเที่ยวเกาะกูด โดยพักที่บ้านกลึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆส่วนตัวห่างออกมาจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนักด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดินพวกเราจึงทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพในตอนบ่ายโดยรถโดยสารปรับอากาศของบขอสอจากสถานีเอกมัยมาลงที่ตัวจังหวัดตราดแล้วต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกทีซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็พบธ้ำทุกคนจึงเหน็ดเหลือยเป็นอย่างยิ่งขนาดที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านพักกันเลยหลังจากเติมพลังงานด้วยอาหารเย็นที่เจ้าของรีสอร์ทจัดเตรียมให้จนอิ่มหมีพีมันแล้วพวกเราจึงออกเดินสำรวจบ้านพักและบริเวณโดยรอบ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบโบราณทั่วไปคือยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าตัวเรือนทำด้ไม้มีหน้าต่างโดยรอบทำให้อากาศถ่ายเทยได้เป็นอย่างดีด้านหน้าเป็นท้องทะเลสีครามเข้ากับสีฟ้าอ่อนของตัวบ้านด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆที่มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสัตว์ประสว์ต่างๆร้องเบาๆดังออกมาจากป่าละเมาะนั้นแต่เสียงหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุกด้วยความกลัวปนขยะขยงมากที่สุดคือเสียงของตุ๊กแกที่ไต่ย,ย้วยเย้ยอยู่ตามผนังบ้านระหว่างทางพวกเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้นทุกคนต่างก็มีอัธยาศัยอันดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูกสามคนที่มองผมและซุบซิบกันด้วยท่าทีแปลกๆคืนนั้นพวกเรานั่งเฮฮาตากลมริมชายหาดจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืนจึงเดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อนด้วยความที่สนิทกันมากแต่และคนจึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งมานอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว ต่างพูดคุยหยอกล้อ,อก,กันอย่างสนุกสนานสักพักใหญ่ๆเสียงจ้อแจ๊จึงค่อยลดระดับลงเป็นเสียงกระซิบและเงียบไปในที่สุดแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องเห็นเป็นเงาสลัวลางเสียงเกลียวคืนกระทบฝั่งเบาๆก็ประกอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทําให้ผมพลอยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาจะผ่านไปนานเท่าไรไม่ทราบผมสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอกเสียงนั้นทำให้ต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงเอามืออุดหูด้วยความเกลียดกลัวน่าแปลกที่บรรดาเพื่อนๆยังคงนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์เรากับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักพักใหญ่เสียงตุ๊กแกก็สงบลง แต่คราวนี้กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นเบาๆผมพยายามฟังว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกันอยู่แต่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คําเดียวเหมือนกับเป็นภาษาขเขมรผมค่คอยๆพลิกตัวมองไปยังหน้าต่างบานหนึ่งซึ่งเป็นที่มาของเสียงท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สลัวภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้า คือชายหญิงและเด็กที่ผมพบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงค่ำนั่นเองการสนทนาสะดุดหยุดลงทันทีเหมือนรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ทั้งหมดหันมาจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชาอ๋อพวกชาวบ้านที่ทำงานที่นี่นั่นเองผมคิดในใจพร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบา เพื่อเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนที่นอนหลับอยู่มีอะไรหรือครับมาทำอะไรกันดึกๆดืด่นๆอย่างนี้เสียงของผมทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัวเมื่อเหลียวไปมองก็เห็นเงาตะคุ่มๆกำลังโง,งนเงยลุกขึ้นสั่งเพียงเสี้ยววินาทีที่ผมละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้น พลันปรากฏภาพของเด็กผู้ชายตัวเล็กที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่มายืนอยู่ตรงประตูห้องนอนถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกวงเล่นในมือผมงงงันกับภาพเบื้องหน้าไม่เข้าใจว่าเด็กนั้นแอบปีนเข้ามาในห้องพักของพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่โดยไม่คาดคิดแกเริ่มออกวิ่งไปรอบๆห้องกระโดดข้ามเพื่อนบางคนที่ยังคงนอนขวางอยู่ พลางเอาไม้ที่ถืออยู่เคาะฝาบ้านดังก๊กก๊กกพร้อมส่งเสียงกรีดร้องมันดังโหยหวนจนผมต้องยกมือขึ้นปิดหูถึงตอนนี้เพื่อนๆผมก็ตื่นกันหมดแล้วทุกคนต่างลุกขึ้นนั่งแล้วมองหน้ากันด้วยความงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นผมพยายามร้องห้ามแต่เด็กนรกนั่นไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งพล่านเคาะฝาบ้านรอบห้องต่อไปผมจนปัญญาจึงหันไปหาสามีภรรยาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิมพี่พี่ช่วยม่เอาลูกออกไปหน่อยสิซนจริงๆผมกวักมือเรียกสองคนนั้นแต่หน้าแปลกที่พวกเขาไม่มีท่าทีที่จะสนใจใยดีว่าลูกของตัวเองกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่คุยกับใครที่ไหนอยู่แอนดี Andy. แล้วนี่เสียงอะไรนะ่ะใครร้อมใครเคาะฝาบ้านเสียงสันส่นๆของเพื่อนคนหนึ่งเอ่ยขึ้นถามพร้อมหันไปมองรอบๆอย่างหวาดหวาดราวกับว่ามันไม่เห็นใครอยู่เลยเอา้าก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กนี่มาเอาลูกเขาออกไปสินะวิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอนผมตอบอย่างเหลืออดจากนั้นก็ขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันรหาทางเดินไปยังแผงสวิตไฟแล้วกดปุ่มให้มันทำงานแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นห้องทั้งห้องยังคงมืดมิดท่ามกลางความงง,งของเพื่อนๆผมกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าแข่งกับเสียงกรีดร้องและเสียงเคาะฝาบ้านของเด็กนั่นความกดดันประทุขึ้นจนผมไม่สามารถทนได้ผมใช้นิ้วกระแทกย้ำไปที่สวิตไฟอีกหลายครั้งค้อมตะโกนออกมาอย่างเหลืออ,อดไอ้หนูหยุด หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้เมื่อซิมเสียงของผมแสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดานพันสว่างขึ้นเสียงอึกทึกและภาพของเด็กน้อยคนนั้นกลับหายไปในพริบตาห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้งผมมองไปรอบๆเห็นบรรดาเพื่อนๆน,น,นั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยความหวาดกลัว ผมรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอนเพื่อมองหาทั้งสามคนนั้นแต่กลับไม่พบอะไรเลยแข็งใจมองฝ่าความมืดออกไปเห็นเงาตะคุ่มคุมกลุ่มหนึ่งเดินอยู่ตรงท่าเรือพวกเขาหันมามองที่ผมอีกครั้งด้วยแววตาเฉยชาเช่นเคยแล้วค่อยๆเดินห่างออกไปจนกระทั่งลับสายตาในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นผมเดินลงไปดูตรงบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืนเดินไปคนเดียวเพื่อนๆคนอื่นๆกำลังสารวนเก็บของหนีกลับกรุงเทพกันอยู่พบว่ามีสารเพียงตาตั้งอยู่สองหลังทำไมนะเมื่อวานนี้พวกเราถึงไม่มีใครเห็นสารนี้กันสักคนสอบถามคนงานดู จึงทราบว่ามันถูกสร้างให้สามีภรรยาและลูกชายที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชาเพื่อหน,นีสงครามเมื่อหลายปีก่อนแต่โชคร้ายที่เรือมันล่มจมน้ำตายหมดทั้งครอบครัวและศพถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตรงบริเวณหาดหน้าบ้านหลังนี้ที่น่าแปลกก็คือไม่เคยมีใครพบวิญ,ญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อนเลยและไม่มีใครได้พบเขาอีกเลยหลังจากคืนนั้นครับ